วันนี้เราจะมาผัดคะน้าหมูกรอบนะคะ น้ำมันเป็นฟองนิดนึงเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพิ่งใช้ ก็เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่คะน้าลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งช้อนกาแฟนะคะ แล้วเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้ผักคะน้า สุกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูกรอบลงไปค่ะ แล้วก็ผัดอีกสัก สองสาม ครั้ง ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาจัดใส่จานนะคะ กลิ่นหอมมาก ชวนทานมากเลยค่ะ หอมจริงๆ กลิ่นหอม แรงมาก ฟินมาก ชิมดูแล้วก็อร่อยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ